สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้พามาที่ชาบูจัง สาขา Central Plaza Grand พระรามเก้าแห่งนี้ครับ ตัวร้านตกแต่งน่ารักด้วยลายการ์ตูนแบบญี่ปุ่น ส่วนอาหารของที่นี่เป็นชาบูในสไตล์เอเชียน มีเมนูให้เลือกหลากหลาย อย่างปลาเก๋าหยกนึ่งซีอิ๊วที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางสารอาหารอย่างโอเมก้า สาม หรือจะเป็นข้าวผัดไข่กุ้งกิมจิกระทะร้อนสูตรของร้านโดยเฉพาะ แต่ที่เด็ดเคล็ดลับยังมีอีก ที่ชาบูห้าน้ำซุป และลูกชิ้นปลาไส้ลาวาแบบต่างๆ ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เด็ดขนาดนี้อร่อยเลิศไม่รอช้า ตามกูรูอาหารคุณหรีดและพี่พันธ์ไปพิสูจน์กันเลยครับ
วันนี้ร้านชาบูจังมาแบบพิเศษเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกชิ้นที่เรารับประทานอ่ะ โอ้โหมันลาวาไหลละลายเหมือนภูเขาไฟระเบิด และขณะนี้รีดยืนอยู่กับเจ้าของเลยนะคะ คุณนวรัตน์ศรีสุคน สวัสดีค่ะคุณตู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากทราบว่าชาบูจังพิเศษอร่อยเลิศอย่างไร
ก็เริ่มต้นด้วยชาบูของเราเนี่ยจะมีน้ำซุปถึง ห้า ชนิดด้วยกันนะคะ ก็จะมีเป็นซุปใส
ค่ะ อืม
ซุปข้น ซุปทะเลซุปเผ็ด
ค่ะ อืม
สุดท้ายคือซุปเจเห็ดหอมค่ะ
อ่าสิ่งที่จะมาอยู่ในซุปที่เป็นชาบูชาบูมีอะไรบ้างที่พิเศษ
ตัวแรกเลยก็คือจะเป็นลูกชิ้นไส้ลาวาของเราค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดจะมีสาม
อืม
ไส้ด้วยกัน ก็คือไส้ไข่หอยเม่นไส้ไข่กุ้ง
ค่ะ อืม
แล้วก็ไส้ชีสค่ะ
มันลาว่ายังไง
พอเวลาต้มไปเนี่ยคือไส้มันจะทะลักออกมา
อืม นอกจากมีลูกชิ้นมีเนื้อไหม
มีเนื้อค่ะ เนื้อวัวฮาลาล แล้วก็จะมีเนื้อวัวสไลด์ค่ะ
อืม เนื้อวัวฮาลาลแตกต่างจากเนื้อวัวปกติอย่างไรนะ
คือคือจะเป็นเนื้อวัวที่มุสลิมทานได้นะคะ
เมนูที่สองค่ะ
ข้าวผัดไข่กุ้งกระทะร้อน
ได้ยินว่าข้าวผัดกิมจิมาผัดต่อหน้าคุณเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอันนี้ยิ่งเพิ่มรสชาติเพราะมันได้กลิ่นมา
แล้ว
นี่อีก
อันนี้จะเป็นปลาเก๋าหยกนึ่งซีอิ๊วค่ะ จะมีคุณค่าทางสารอาหารเนี่ยเทียบเท่ากับปลาแซลมอน ซึ่งมีโอเมก้าสาม
สุดท้ายอืม
ช็อกโกแลต green tea ลาวา ไส้ของมันข้างในเนี่ยจะเป็นช็อกโกแลต แล้วเราก็จะ top ด้วย green tea ข้างบนค่ะ
อืม ทุกๆเมนูที่ชาบูจัง สมควรกับความที่ได้รับเป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ชาบูจัง สาขา Central Plaza Grand พระรามเก้าตั้งอยู่ที่ถนนพระรามเก้าภายในศูนย์การค้า Central Plaza Grand พระรามเก้าชั้น B ฝั่งท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพี่พันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้เรื่องของการทำหมูกระบอกให้นุ่มและเด้ง อันดับหนึ่งต้องใช้เนื้อหมูสันคอที่บดแล้วเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะใส่นมสดลงไปเลย ทิ้งไว้หนึ่งคืนเข้าตู้เย็น ตรงนี้แหละค่ะจะทำให้หมูนั้นนุ่มขึ้นอันที่สองจะทำอย่างไรให้มันเด้งล่ะ ก็มานี่ค่ะนำมานวดประมาณครึ่งชั่วโมงปรุงรสแป้งข้าวโพดน้ำมันงาใส่แห้วหน่อยแล้วก็ซีอิ๊วญี่ปุ่นพริกไทยนิดหนึ่งเพียงแค่นี้เราก็ได้หมูกระบอกที่นุ่มและเด้งอยู่ในกระบอกอร่อยเลิศค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ สวัสดีปีม้าที่ทรงพลังอร่อยเลิศค่ะ